สวัสดีครับ วันนี้ เราไปตั้งแคมป์กันที่ควนบังหนูดนะครับ เอ่อวันนี้ฝนตกนะครับ เป็นวันลอยกระทงพอดี เราก็เลยไปลอยกระทงบนยอดเขานะครับ ทางขึ้นก็จะสูงชันหน่อยต้องเป็นรถออฟโรดนะครับ พอดีว่าตอนตั้งแคมป์ไม่ได้ถ่ายคลิปมาเพราะว่าฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเรามารับชมตอนปิ้งย่างและกินชาบูกันเลยครับ มา
มียากันยุงเอาไหม
ไม่มีปิดตู้ละ
มีเอาไหม
ปิดตู้ก่อนนะ อะไรก็กู เคยฟังไหมเพลงนี้
โน้ดับยัง
เออมันมีลองดาดมาทำแมวเลยนี่ มึงก็เอาเดไม่ทำกันมาเก็บไว้
ไปเลย
ไม่ทิ้งก็ได้มึงทิ้งตักอยู่ดินี่
อย่าลืม
ค้าไปเอามากลุ่มตอนนี้ เสียใจตั้มนี่ไม่ตั้ม
เอาไปได้เลยครับ
โว้ยเก้เก้เก้
แต่มึงอยู่ตรงนู้นพี่ใกล้กันไปเดียว
เออตั้มเองมาก๊อปตั้มไม้ก๊อปตั้มไม้มาจุ่มมา
อืม
จุ่มท่านั่งกินเลยนะจุ่มนะเดี๋ยวก๊อปตั้มไม้นะจุ่มนะ
อยู่เลย
เป็นกับกลางไฮ
อยู่แล้ว
คนกับตอก
อยู่แล้ว
สูบลมตีโน่นไฮ
กูตู้บีเนี่ย นะกูทำแล้ว
เนื้อสั้นนอก
ไอ้เนื้อมันเลย
เนื้อเลยเลย
ชุบน้ำน้ำกินมา
จุบน้ำดิ พอไหม ไม่อาบน้ำเลยวะ
น้ำเราเต็มอยู่ตรงนั้น น้ำเจ็ดเลยจ้ะ
อันนี้เนื้อสเต็กนะครับเนื้อสเต็ก กินดีอยู่ดี นับว่ามีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศก ยังโรคภัย ทำไมโต๊ะเล็กวะ นึกว่ามาสองคนโต๊ะเล็กพอ ไม่พอหรอกลง อันนี้เนื้ออะไรวะ มันมีลิปอายกับสันนอก อันนี้น่าว่าสันนอก
อืมว่าเมื่อกี้ถูกมันเขียนรีบมา
รู้เก่งจังเลยรู้จักเนื้อด้วย คุณจุ๋ม
เกลียด
คุณจุ๋มนะครับ นี่ผักนะครับ คุณจุ๋มครับ อ๋อก็เตรียมเป๊ปซี่มาเหรอ
เอาไปเรื่อยๆกูใส่เข้าไป
เนื้อเสร็จแล้ว เนื้อบดกินไหม กินเลยเหรอ เนื้อบด
คอยเกะเนี่ยนะ
เก็บเลยทำหลายรอบ
ให้กินจาบูเนี่ยนะ
ถ้าชาบูเนื้อบดก็ได้ดิ เนื้อไดเอทบดนะครับ ลดราคาที่โลตัส
กี่บาทเด้อ
เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสี่บาท
ทำยอร้อยหนึ่งหน่อย
ก็ร้อยหนึ่งก็จ่ายร้อยหนึ่งงั้นแน่เกี่ยวกูว่าแล้วมึงให้กูมาเยอะกูจ่ายมากแล้วกูเลยดิปอ
ถึงได้กี่บาท
แล้วกันนะ กูจ่ายเบียร์เป็นมัน กุ้งนะเจ๊กุ้ง
ช่วยเลยมันออกทำไมเล่า
เอา มึงไปเกะกะทำไมล่ะ
แล้วก็ตั้งบนนั้นนะกูน
เดี๋ยวจัง ปักความกับเนื้อความมันเหลือกันนะ
พักก่อน เยอะไหม
ครึ่งหม้อ
แมงลงไปเลย ใช่ไหม
ได้ รสดี
อืม โอ้
น่าในไตดีโอ้ยเลยอ่ะ
ไม่ไม่แต่ใจดีเองพรุ่งมึงก็ตอนเราได้กินน้ำกันแล้ว
ผมเอาน้ำมาตั้งไว้ในรถเนาะ มันเหลือขวดนึงน้ำ
ป้ามาถามเปิดแค่เนาะ
เออมีลิปอายกับไอ้งั้นนี่ ลิปอายกับอะไรไม่รู้นี่
อืม
นี่กุ้งนี่เอาไหม
อืม เรื่อง
กุ้งเด้งมันยังหลุดปากมาเลยอ่ะ กุ้งเด้ง อยากมีคนเคียงกู อร่อยมากเลยจ้า ชาบูเนื้อย่างสเต็ก ไม่เห็นหาดใหญ่เลยครับฝนตกไม่มีดาวเลยคืนนี้ มีแต่ฝน คืนนี้เราเหมารีสอร์ทอีกแล้ว กินสเต็กดีกว่า เนื้อหมูน่าเอามาผัดนะเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อหยับนะ
อืม
เอาช้อนไหม โรยไม้โรยไม้โรยไม้โรยนักเลย สเต็กเราเสร็จแล้ว สเต็ก เราเสร็จ แล้ว ไม่ได้เสียใจนะ วันก้าวตา
ไอ้ตัวยังไม่รู้
คัดจังว่าในการไถ่ตั้มอย่างไงตัวเองนี่
ร้อยเลย
เราตั้ม
เอาไปตันแล้วได้เลย
อ๋อ สเต็กเนื้อ หั่นบางๆ หอมๆอร่อยอร่อย
ทำรีบไปเดี๋ยวว่าเลย
อันนี้อะไรนะ มันมีริบอายอะไรนะเมื่อกี้ได้บอกว่า
ผมก็
คอเลยอะ สันนอก อันนี้สันนอกมี ไม่แต่ไกลอะ แต่ไกลมา
ไอ้ยะ
เอาโทรศัพท์กู เนื้อยั่วยั่วจ้า มันไม่นุ่มเหมือนไดเอทนะ
ไม่
มันเนื้อไดเอทอะ มันมีเหนียวเหนียวเลย วันนี้เรามาลอยกระทงกันบนยอดเขา เดี๋ยวเราจำลองการลอยกระทงให้คุณจุ๋มลอยกระทงนะครับ เอาคุณจุ๋มลอยกระทงครับ ตึง บายใจ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกอล์ฟด้วยนะครับ